เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่หนึ่งร้อยสอง สามเดือนต่อมา ณ เมืองหลวง ชุดบุนวมหน้าหนาวของราษฎร เปลี่ยนมาเป็นชุดฤดูใบไม้ผลิ ต้นหลิวริมแม่น้ำเสียนเจียง แตกยอดหน่ออ่อน วสันต์ฤดูเวียนมาบรรจบอีกปีแล้ว รถม้าจากจวนต่างๆ เบียดเสียดแออัดกัน บนถนนซุนเจิ้งหน้าประตูจวนผิงกัวกง จนการสัญจรติดขัด ที่แท้เป็นเพราะฮูหยินกัวกง พร้อมด้วยฮูหยินซื่อจือ ร่วมกันจัดงานเลี้ยงวสันต์ฤดูในปีนี้นี่เอง บัดนี้ไปหมินหมิ่นมีศักดิ์เป็นฮูหยินซื่อจือ แห่งจวนผิงกัวกง การช่วยจัดการสะสางธุระปะปังต่างๆในจวน ก็เป็นหน้าที่ที่พึงกระทำ ทว่าให้นางร่วมงานเลี้ยงน่ะสนุก แต่ให้จัดงานเลี้ยง นางกลับไม่ค่อยจะคึกคักสักเท่าไหร่ โชคดีที่ในจวนมีแม่นางน้อยผู้หลงใหลชื่นชอบการจัดงานรื่นเริง อย่างจางหานเมี่ยวอยู่ เพราะงานเลี้ยงเหล่านั้นที่เมื่อก่อนจางหานเมี่ยวจัดขึ้น มักจะเกิดเรื่องวุ่นวายทุกคราไป ฮูหยินผิงกัวกงจึงไม่อนุญาตให้นางเป็นแม่งาน ตระเตรียมงานเลี้ยงมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ยามนี้พอคำนึงถึงว่านางเองก็ถึงวัยที่จะต้องดูตัวหาคู่ครองแล้ว ให้จัดงานเลี้ยงหลายๆครั้งจะได้ถือเป็นการฝึกปรือฝีมือไปในตัว ด้วยเหตุนี้จึงลืมตาข้างปิดตาข้าง ยอมปล่อยนางไปก่อน ที่แท้หานเมี่ยวเป็นคนลงแรงนี่เอง ข้าก็ว่าอยู่ว่าเจ้าเตรียมงานได้รอบคอบเหมาะสมเช่นนี้ ตั้งแต่เมื่อใดกัน โจจิ้งหว่านดมกลิ่นชาไผ่เขียวที่ตระเตรียมไว้ให้นางเป็นพิเศษเบาๆ จากนั้นเอ่ยพูดเสียงแผ่ว ถึงแม้หานเมี่ยวจะเป็นคนลงแรง แต่ชาไผ่เขียวนี่ข้าเป็นคนสั่งให้เตรียมไว้ให้เจ้านะ คราวก่อนตอนไปชมละคร เจ้าบอกว่าระยะนี้อาหารไม่ค่อยย่อย หายใจไม่ค่อยสะดวก ข้าล้วนจดจำแม่นมั่นไว้ในใจ ไปหมิ่นหมิ่นไม่ยอมปล่อยให้คุณงามความดีของตนเองต้องตกหล่นไปอย่างเด็ดขาด ยังมีชาของอาถานถ้วยนี้อีก ใช้หิมะแรกบนยอดเหมยที่เก็บรักษาเอาไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวเอามาต้ม อาถานชื่นชอบเป็นที่สุด หมิงฐานได้ยินดังนั้นก็ยกถ้วยชาขึ้นมาสูดดมกลิ่นหอมของดอกเหมยเบาๆ จิบชิมหนึ่งอึก ต่อมาก็เอ่ยแฝงแววหยอกเย้าน้อยๆว่า เพราะออกเรือนแล้วสินะ เมื่อก่อนไม่เห็นเจ้าจะละเอียดรอบคอบเช่นนี้เลย เดิมไปหมินหมินอยากจะตอบโต้หมิงฐานกลับ แต่พอเห็นใบหน้าดวงน้อยซูบตอบ ริมฝีปากสีอ่อนซีด ครั้นวาจามาถึงปาก ก็เลือกที่จะกลืนลงท้องไป เพียงหันกายไปออกคำสั่งว่า ไปเอาเตาอุ่นมือมาให้พระชายา บ่าวรับใช้ยอบกายขานรับคำสั่ง แต่หมิงฐานกลับเรียกให้หยุด ไม่ต้องหรอก เข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว ยังต้องใช้เตาอุ่นอันใดอีก ถึงแม้จะล่วงเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว อากาศช่วงนี้เพิ่งจะอุ่นขึ้น แต่ก็ยังหนาวเย็นอยู่ บาดแผลเจ้ายังไม่หายดี สุขภาพร่างกายอ่อนแอ จะปล่อยให้จับไข้มิได้ ยามเอ่ยถ้อยคำนี้ ไปหมินมินกดเสียงเบาลงเล็กน้อย เรื่องที่หมิงฐานได้รับบาดเจ็บ คนนอกไม่มีใครล่วงรู้ ถึงแม้จะไม่โผล่หน้าโผล่ตาให้ใครเห็นเป็นเวลาหลายเดือน แต่ก็แค่ใช้ข้ออ้างว่าถูกลมหนาวจนจับไข้กลบเกลื่อนไป เพราะถึงอย่างไรก็เกิดเรื่องใหญ่ถึงเพียงนั้น ขึ้นกับจวนจิ้งอันโห แม้สุดท้ายจะคืนความบริสุทธิ์ให้แล้ว แต่ไม่นานนัก จิ้งอันโหก็อ้างว่าป่วยหนัก รักษาไม่หายดี ทูลขอลาออกจากขุนนาง การที่นางไม่อยากออกไปข้างนอก ให้เป็นที่สนใจ ก็นับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชน จะว่าไปแล้ว เรื่องที่จิ้งอันโหคืนอำนาจทางการทหารนั้น ช่างพิลึกพิลั่นยิ่ง หากบอกว่าฮ่องเต้เฉิงคังใจกว้างโอบอ้อมอารี แต่ว่าพระองค์ก็ยึดอำนาจทางการทหารกลับคืนไปอย่างแท้จริง หากบอกว่าฮ่องเต้เฉิงคังเก็บจิ้งอันโหเอาไว้ไม่ได้ แต่ก็ยังช่วยเขาลบล้างมลทินในข้อหาหนักฐานสมคบคิดกับศัตรูทรยศบ้านเมือง จิ้งอันโหขอทูลลาออกจากขุนนาง ฮ่องเต้เฉิงคังเองก็ไว้หน้าเขายิ่ง ร่วมเล่นละครทูลลาสามครั้ง โน้มน้าวสามหนไปกับเขา จนจบฉาก ถึงได้ยอมฝืนใจ รับอำนาจทางการทหารกลับคืนมา แต่ไม่ว่าอย่างไร ก็ไม่ยอมให้เขาลาออกจากตำแหน่ง รองผู้บัญชาการสำนักกิจการทหาร มิหนำซ้ำ ยังพาหมอหลวงออกจากวัง ไปเยี่ยมเยียนเขาด้วยตนเอง ทั้งยังเลื่อนขั้นให้จิ้งอันโหซื่อจื่อหมิงเหิง เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของเฉียนโจว ควบตำแหน่งผู้บัญชาการกองการค้าทางทะเลของท่าเรือถงกัง เป็นกรณีพิเศษอีกด้วย รูปการเสมือนดั่งว่าพระเมตตายังคงมากล้นไม่เสื่อมคลาย จริงสิ ได้ยินพ่อสามีบอกว่า เมื่อวานท่านอาเขยโต้เถียงกับข้าหลวงตรวจการหลิวในท้องพระโรง ไปหมิ่นหมิ่นนึกอันใดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงเอ่ยถามอย่างเชิงว่า เหมือนจะเป็นเพราะติ้งเป่ยอ๋องประหารนายกองคนหนึ่งที่ดินแดนทางเหนือ เพราะเรื่องนี้ข้าหลวงตรวจการหลิวยังขุดเรื่องเก่าที่เขาช้าไปห้าวันกว่าจะตามทัพใหญ่ทันขึ้นมาอีกด้วย หมิงฐานคล้ายกับไม่ได้ยินถ้อยคำประโยคหลัง เพียงแต่ขานตอบราวกับไม่มีอันใดเกิดขึ้น ท่านพ่อข้ากับข้าหลวงตรวจการหลิวก็มีได้โต้เถียงกันเป็นครั้งแรกเสียหน่อย ตอนอยู่ในราชสำนักเถียงกันหน้าดำหน้าแดง แต่นอกงานก็ยังร่ำสุราด้วยกันได้ ความสัมพันธ์ก็มีได้ย่ำแย่ นางกินสาลี่ราดนมน้ำตาลชิ้นเล็กๆไปหนึ่งชิ้น แล้วพูดต่อไปว่า จะว่าไปแล้ว หลังจากท่านพ่อมอบอำนาจทางการทหารคืนไป เขาก็ดูผ่อนคลายไร้ภาระขึ้นมาก พอท่านแม่คลอดบุตร เขาจะได้ปลีกเวลามาอยู่เป็นเพื่อนท่านแม่กับลูกน้อยมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องดี ไปหมินหมินกับโจจิ้งหวานสบตากันแวบหนึ่ง ในวันที่ติ้งเป่ยอ๋องเดินทางออกจากเมือง ใครบางคนยืนกรานจะไล่ตามไปให้ได้ ต้องการหารถม้าคันใหญ่โตมาอย่างฉุกละหุก ซ้ำยังต้องเชิญหมอหลวงเฟิงติดตามไปด้วยตลอดทาง เพื่อป้องกันไม่ให้ปากแผลปริฉีก เคราะห์ดีที่ยามราตรีฝนตกไม่หยุดทหารกองรบนั้นจึงตั้งกระโจมพักแรมอยู่นอกเมือง พอท้องนภาเริ่มสว่างจึงไล่ตามไปได้ทันในที่สุด ทุกคนต่างก็คิดว่านางทำเช่นนี้เพราะไม่ถือสาหาความกับเรื่องที่ผ่านๆมาแล้ว แต่หลังจากนั้นพอกลับมาถึงจวน นางกลับไม่พูดถึงติ้งเป่ยอ๋องเลยแม้แต่คำเดียวสามเดือนมานี้ข่าวการรบที่ดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือแพร่กระจายมาถึงเมืองหลวงเป็นระยะระยะ นางไม่เคยเป็นฝ่ายออกไปสืบเสาะถามไทย หากมีคนพูดให้นางฟัง ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ นางก็จะมีท่าทีเมินเฉยทุกคราไป จดหมายที่ส่งกลับมา นางก็ไม่อ่าน การเขียนจดหมายตอบกลับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไปหมินหมิ่นใจกล้า ฉวยจังหวะที่วันนี้มีคนอยู่ในจวนมากมาย รู้ว่าหมิงฐานไม่กล้าระเบิดโทสะให้ตนเองขายหน้า จึงเอ่ยถามขึ้นอย่างหวั่นๆเกรงๆว่า อาฐานมีเรื่องหนึ่งที่ข้าขบคิดไม่กระจ่างมาตลอด ในวันที่ท่านอ๋องเดินทางออกจากเมือง เจ้ายังไล่ตามไปบอกเขาว่าห้ามตาย แล้วเหตุใดหลายเดือนมานี้ เจ้าถึงมีท่าทีต่อข่าวคราวของท่านอ๋องเช่นนี้ หมิงฐานเอ่ยเสียงเย็นชา ข้าบอกเขาว่าห้ามตาย เป็นเพราะเห็นแก่ส่วนรวม ถ้าหากความเป็นความตายของเขาไม่มีผลกระทบใดๆต่อชายแดนแคว้นต้าเซียน ไม่มีผลกระทบใดๆต่อแม่ทัพนายกองของแคว้นต้าเซียน เช่นนั้นก็ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับข้าเช่นกัน เจ้านี่ยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อบ้านเมือง เพื่อปวงประชาจริงๆ ไปหมินหมิ่นปะทะฝีปากกับจางไหววี่จนเคยชิน จึงเอ่ยต่อขึ้นมาอย่างไม่ผ่านการใคร่ครวญ นี่จวนผิงกัวกงกำลังไล่แขกหรือ หมินหมิ่นพูดจาไม่เป็น อย่าไปสนใจนางเลย โจจิ้งหวานรีบดันสาลี่ราดนมน้ำตาลไปตรงหน้าหมิงฐาน จากนั้นส่งสายตาให้ไปหมินหมิ่นหนึ่งที ยังไม่รีบไปต้อนรับแขกด้านหน้าอีก เลิกสร้างความลำบากใจให้อาถานเสียที ไปหมินหมิ่นมีสีหน้าอึ้งงัน ไม่รู้เรื่องราว พูดคำว่าข้าอยู่ครึ่งค่อนวัน แต่ก็พูดไม่ออกว่าข้าอันใด นางถูกเจ้าจิ้งวาน กึ่งดันกึ่งเกลี้ยกล่อม ให้รีบออกไปต้อนรับแขกที่ด้านหน้า แต่ว่าคนที่พูดจาไม่เป็น ไม่ได้มีแค่ไปหมินหมิ่นเท่านั้น หมิงฐานมีได้ออกจากจวนมาเป็นเวลานาน อยู่ๆก็โผล่หน้าค่าตามาให้เห็น สตรีสูงศักดิ์หลายคน จึงพากันเดินเข้ามาสนทนากับนาง ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอ่ยหยอกเย้าขึ้นว่า งานเลี้ยงวสันต์ฤดูในวันนี้ทำให้ข้านึกถึงโครงกลอนหนึ่งขึ้นมา งานเลี้ยงวสันต์สุราเขียวหนึ่งจอก ร่ำหนึ่งบทเพลง กราบกรานขอพรสามประการ หนึ่งขอสามีอายุยืนยาวพันปี สองขอข้าผู้เป็นภรรยาแข็งแรงชั่วกาลนาน สามขอเราสองคลอเคลียเคียงคู่นิจนิรันดร์ ดุจนกนางแอ่นเหนือขื่อคาน ได้ยินว่าหลายวันก่อน ติ้งเป่ยอ๋องนำทัพบุกเข้าอำเภอลู่เซียนของหลงโจวแล้ว อำเภอลู่เซียนแห่งนี้สู้รบกันอย่างดุเดือดอันตรายเหลือเกิน พระชายาคงจะขอพรให้สามีอายุยืนยาวพันปี อยู่ที่จวนทุกวันแน่ๆเลยกระมัง หมิงฐานแค่ยิ้มบางๆ แต่มิได้เอ่ยตอบ โจจิ้งหวานรู้ว่านางไม่อยากเอ่ยถึงใครบางคน จึงเบี่ยงหัวข้อสนทนาอย่างแนบเนียน สามีจะอายุยืนพันปีหรือไม่มิอาจรู้ แต่ข้าผู้เป็นภรรยาแข็งแรงชั่วกาลนานนั้นไม่ง่าย ครั้งนี้อาถานถูกลมหนาวจนนอนจับไข้มาเป็นเวลานาน ไม่ได้พบเจอกับทุกคนมาพักใหญ่แล้ว นั่นนะสิ ตอนนี้อาถานดีขึ้นบ้างหรือยัง ดูแล้วสู้ผอมลงไปไม่น้อยเลย ฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิปีนี้ ต้องรักษาความอบอุ่นให้ดีเล่า ถ้าหากถูกความเย็นเข้า อาการกำเริบคงจะไม่คุ้มกัน แค่ไม่กี่ประโยค หัวข้อสนทนาก็เบี่ยงออกไปไกล ทุกคนพูดคุยสวนเสกัน จากนั้นก็ไปดูละครสองเรื่องที่สวนแสดงละคร ต่อมาก็ไปดูการแข่งขันขี่ม้าตีลูกหนังที่สนามกว้างครู่หนึ่ง บรรยากาศผ่อนคลายสบายอุรายิ่งนัก บาดแผลของหมิงฐานเพิ่งจะหายได้ไม่นาน ไม่ควรตรากตรำเหน็ดเหนื่อยเกินไป ดังนั้นพอออกมาจากสนามแข่งขี่ม้าตีลูกหนังแล้ว นางก็ตั้งใจว่าจะกลับจวน หลังจากยืนกล่าวลากันอยู่ที่นอกจวน ขณะที่หมิงฐานกำลังจะก้าวขึ้นรถม้า ทันใดนั้นก็มีพลทหารจากค่ายกองกำลังนครหลวง เดินทางมาถึงที่นี่อย่างรีบเร่งร้อนรน บอกว่ามีเรื่องจะรายงานแก่จางไหววี่ ไปหมินหมินเห็นว่าเขาคุ้นหน้าคุ้นตา จึงมิได้ใส่ใจมากนัก หมายจะปล่อยเขาเดินเข้าไปในทันที แต่ยามคารวะ เขาเผลอไปเห็นหมิงฐานเข้า เลยแอบชำเลืองมองนางมากขึ้นอีกสองแวบ อย่างอดไม่ได้ ไปหมินหมินสังเกตได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงพลันเอ่ยถามขึ้น เจ้ามีเรื่องใดจะรายงานแก่ซื่อจือ ข่าวการรบที่ดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือ เออ พลทหารอึกอักอึกอัก น้ำเสียงฝืดเฟือน ขอรับ ผู้น้อยมีข่าวการรบที่ดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือมารายงาน ข่าวการรบอันใด พลทหารผู้นั้นอ้ำอึ้งไม่ยอมตอบ ในเมื่อมีข่าวการรบจากดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือมารายงาน ชายาติ้งเป่ยอ๋องก็อยู่นี่แล้ว มีอันใดพูดไม่ได้เล่า ก็เพราะชายาติ้งเป่ยอ๋องอยู่ที่นี่ด้วย ถึงไม่สะดวกจะพูดนะสิขอรับ พลทหารลำบากใจ แต่ก็ทนการซักไซ้ไล่เลียง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าของไปหมินหมินไม่ไหว เขาได้แต่แข็งใจ กล่าวรายงานออกไปว่า ติ้งเป่ยอ๋อง ถูกซุ่มโจมตี ในศึกข้ามแม่น้ำ ถอยกลับมาตรึงกำลังที่อำเภอลู่เซียน ติ้งเป่ยอ๋อง ติ้งเป่ยอ๋อง เกิดอันใดขึ้นกับติ้งเป่ยอ๋อง ติ้งเป่ยอ๋องได้รับบาดเจ็บสาหัส หมดสติยังไม่ฟื้นขึ้นมาขอรับ พลทหารพลันกัดฟันพูดออกไปจนจบอย่างรวดเร็ว ก่อนจะก้มหน้างุดไม่ยอมเงยขึ้นหมิงฐานได้ยินเช่นนั้น เรือนกายก็คล้ายกับส่วนเซไปเล็กน้อย ริมฝีปากขาวซีดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ไปหมินหมินกับโจจิ้งวาน ช่วยกันประคองนางเอาไว้อย่างพร้อมเพรียงกัน โดยมิได้นัดหมาย อาถานเจ้ายังไหวหรือไม่ ไปหมิ่นหมิ่นทั้งพะวงใจทั้งหงุดหงิด เมื่อครู่นางนึกว่าพลทหารผู้นี้คร่ำครึยึดกฎระเบียบตายตัวจำต้องเจอจางไหววี่ถึงจะรายงานได้ หากรู้แต่แรกว่าเป็นเพราะเหตุนี้ นางไม่ถามยังจะดีเสียกว่า โจจิ้งหวานตบแผ่นหลังของหมิงฐานเบาๆ เอ่ยปลอบขวัญว่า ติ้งเป่ยอ๋องเป็นคนดี สวรรค์ย่อมคุ้มครอง เขาต้องฟื้นขึ้นมาแน่นอน ข่าวการรบส่วนมาก ล้วนรายงานมาถึงช้า ไม่แน่ตอนนี้ที่พวกเราเพิ่งได้ข่าว ท่านอ๋องอาจจะฟื้นแล้วก็ได้ ฟื้นหรือไม่ฟื้น เกี่ยวอันใดกับข้าด้วย หมิงฐานกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว นางกลับมายืนได้มั่น ครั้นแล้วก็หันกลับไป โดยไม่แสดงสีหน้าความรู้สึกใดๆ ข้าจะกลับจวนแล้ว ไปหมินหมินกับโจจิ้งวาน มองส่งหมิงฐานขึ้นรถม้าไป ในดวงตาเต็มไปด้วยความห่วงหาอาทรลึกซึ้ง อย่างปกปิดไม่มิด รถม้าของจวนติ้งเป่ยอ๋อง เคลื่อนตัวจากถนนซุนเจิ้ง หมิงฐานนั่งตัวตรงอยู่ภายในรถม้า ไม่รู้เพราะเหตุใด จู่ๆนางก็พลันเลิกผ้าม่านขึ้น แล้วออกคำสั่งไปยังด้านนอกว่า ไปอารามหลิงเมียว ตั้งแต่โบราณกาลมา สงครามบุกยึดเมือง ล้วนแสนลำบากยากเข็ญ กลำศึกตั้งแต่ช่วงเหมันหนาวจัดในเดือนสิบสอง ไปจนถึงต้นวสันต์อากาศเริ่มกลับมาอบอุ่น ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ ซากศพกลานเกลื่อนไปทุกแห่งหน ที่มองเห็นได้ บนสนามรบเปลวควันคละคลุ้ง เพลิงปะทุคุโชน โลหิตสดสดเจือด้วยกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพ ที่มิได้จัดการให้ทันท่วงที ควันทะมึนที่ปะปนไปด้วยฝุ่นธุลีหนา ย้อมท้องนภาทั้งผืนจนกลายเป็นสีดำ สาเหตุการเกิดสงครามที่ดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเพราะแคว้นเป่ยเหอจ้องจะยึดครองเขตหยางซี แต่ว่าคู่รบหลักในเวลานี้กลับกลายเป็นแคว้นต้าเซียนและแคว้นเซียงหวี แคว้นเป่ยเหอถูกแคว้นต้าเซียนบุกเข้าโจมตี อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว แตกพ่ายถอยร่นออกไปเรื่อยๆ ไหนเลยจะยังกล้าฝันถึงเขตหยางซีอีก ถอยหนีออกไปได้ไกลร้อยลี้อย่างหมดขวัญกำลังใจ ทอดทิ้งแคว้นเซียงหวีที่ร่วมมือเป็นพันธมิตรกันอย่างไม่สนใจใยดี โจรร้ายจนตรอกอย่าไล่ล่า ยิ่งไปกว่านั้น เป้าหมายของแคว้นต้าเซียนก็ไม่ได้อยู่ที่แคว้นเป่ยเหอตั้งแต่แรกอยู่แล้ว กำลังทหารที่ดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือก็ไม่เพียงพอจะให้แบ่งกำลังสู้ศึก ดังนั้นเจียงซุยจึงพุ่งเป้าใช้เรื่องที่แคว้นเซียงหวีกับแคว้นเป่ยเหอร่วมมือกัน หมายจะบุกยึดเขตหยางซีมาเป็นข้ออ้าง ส่งกองกำลังไปยังหลงโจวซึ่งถูกเซียงหวียึดครองอยู่ เริ่มสงครามยึดชิงแผ่นดินเดิมกลับคืนมา ถ้าหากยึดหลงโจวกลับคืนมาได้ หลงโจวก็จะไม่กลายเป็นหัวเมืองสุดท้ายในทั้งหมด สิบสาม หัวเมืองของแคว้นต้าเซียนที่ตกอยู่ในมือของแคว้นอื่นอีก แต่ว่าแคว้นเซียงหวีเก่งกาจชำนาญการรบ ทั้งยังได้เปรียบในชัยภูมิ แม้เจียงซุยกับแม่ทัพใหญ่หลายคนจะนำทัพด้วยตนเอง แต่ก็บุกเข้าโจมตีได้ลำบากยิ่ง มักจะบุกไปได้แค่สามชุน ก็ถูกบีบให้ล่าถอยกลับไปสองชุน วันคืนเช่นนี้ไม่มีใครรู้ว่ายังจะดำเนินไปอีกนานเพียงใด บัดนี้แม้แต่ติ้งเป่ยอ๋องก็ยังถูกซุ่มโจมตีจนหมดสติไม่ฟื้นขึ้นมา มีบางคราที่กระทั่งพวกพลทหารเองก็เริ่มสงสัยขึ้นมาว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีวันที่ตนเองได้กลับไปพร้อมชัยชนะ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกหรือไม่ ท่านอ๋องฟื้นแล้ว ท่านอ๋องฟื้นแล้ว วันนี้ในยามล่วงเข้าราตรี พลทหารที่เฝ้าอารักขากระโจมแม่ทัพ พลันวิ่งปรี่ไปแจ้งข่าวที่กระโจมหมอทหารด้วยความยินดีปรีดา ท่านหมอพร้อมด้วยเหล่าแม่ทัพใหญ่คนสนิทของเจียงซุยรีบเร่งมาที่กระโจมแม่ทัพอย่างรวดเร็ว เมื่อตรวจชีพจรเสร็จ ท่านหมอก็ระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ท่านอ๋องไม่เป็นอันใดมาก พักผ่อนให้เต็มที่อีกสักสองสามวัน ก็ลงจากเตียงได้ เจียงสี่ถูกลอบโจมตี จนสลบสลายไม่ได้สติไปหลายวันจริงๆ แต่ที่บาดเจ็บสาหัสรุนแรง นอนหมดสติไม่ฟื้น เหมือนอย่างที่มีจดหมายรายงานแจ้งออกไป หลักๆเป็นเพราะเหนื่อยล้าตรากตรำติดต่อกันหลายวัน เรี่ยวแรงเหือดหาย ไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอมากกว่าถ้าว่าข่าวคราวที่ปล่อยออกไปภายนอก มักจะพูดให้ยิ่งใหญ่เกินจริงยิ่งดี หาไม่แล้ว พวกคนสามัญจะผ่อนคลายการเฝ้าระวังได้อย่างไร ท่านหมอบอกว่าต้องพักผ่อนอีกสองสามวัน แต่สำหรับคนรบทัพจับศึก หากหยุดพักเพียงวันเดียว สิ่งที่จะสูญเปล่าไป คือเสบียงกรังของกองทัพและชีวิตของตนกับครอบครัว ไหนเลยจะหยุดพักรักษาตัวได้ง่ายๆ หลังจากเจียงสุ่ยฟื้นขึ้นมาแล้ว เขาก็นั่งฟังแม่ทัพนายกองทั้งหลาย รายงานสถานการณ์การสู้รบ เป็นเวลาหนึ่งชั่วยาม คนที่อยู่เบื้องล่างยังส่งจดหมายลับและสารกองโตมาให้เขา เขานั่งอยู่ภายใต้แสงตะเกียง สั่งให้คนนำฉบับที่เขียนธุระสำคัญขึ้นมามอบให้ กระทั่งเขาอ่านจดหมายทีละฉบับจนจบ ผู้ใต้บังคับบัญชาก็เอ่ยย้ำเตือนว่า ท่านอ๋อง ตรงนี้ยังมีพระราชสารบำรุงขวัญกำลังใจจากฝ่าบาทหนึ่งฉบับ จวนผิงกัวกง จวนช้างกัวกง จวนจิ้งอันโห จวนอัครเสนาบดีฝ่ายขวา ล้วนเขียนจดหมายส่งมา ยังมีจดหมายของสกุลอี้ด้วยขอรับ ยังไม่มีของจวนอ๋องหรือ ไม่มีขอรับ เจียงสี่นิ่งเงียบไปสักพัก หยิบของจวนจิ้งอันโหมา ผู้ใต้บังคับบัญชากระวีกระวาดยกขึ้นมอบ เขาคลี่จดหมายออกแล้วกวาดตาอ่าน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ